สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่กำลังรับชมรายการ Blessing House at Wow Action อยู่ในขณะนี้นะคะ รายการ Blessing House at Wow Action นั้นเป็นรายการที่เราจะหนุนใจคุณผู้ชม หนุนใจลูกของพระเจ้า หนุนใจผู้ที่เข้ามาชมบางท่านไม่ใช่คริสเตียน บางท่านไม่ใช่ผู้เชื่อ แต่กำลังสนใจว่าทำไมลูกของพระเจ้าหรือคริสตชนนั้นจึงเป็นบุคคลพิเศษ เป็นคนที่ทำอะไรก็มีคุณค่า ได้รับการอวยพระพรซึ่งมาจากพระผู้สร้าง คือองค์พระผู้เป็นเจ้าของคริสตชน หรือพระเจ้าของเขาทั้งหลาย ตอนนี้มีหลายท่านที่เข้ามาในรายการ Blessing House ตอนเช้านะคะ หลายท่านยังไม่ใช่คริสตชน แต่ก็มีโอกาสอธิษฐาน และพูดคุยกับพระเจ้าของคริสตชน ซึ่งพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าของสากลโลก พระเจ้านั้นทรงรักมนุษย์ทุกคน ดังที่พระคัมภีร์ได้บอกว่าพระเจ้าทรงรักมนุษย์ทุกคนจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์คุณผู้ชมคะ พระเจ้ารักทุกคน แต่ใครที่จะตัดสินใจมาเชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์นั่นก็เป็นอีกกรณีหนึ่ง ในพระเจ้านั้นพระองค์ไม่ได้บังคับใครให้มาเป็นลูกของพระองค์ เท่าที่รุ่งใช้ของประทานการเผยพยากรณ์ หลายท่านมักจะบอกว่าอาจารย์อยากให้คนนี้รับเชื่อ อยากให้คนนี้เป็นลูกของพระเจ้าจังเลย อาจารย์พยากรณ์หน่อยนะ แต่ในความเป็น พระเจ้าที่พระองค์ทรงสำแดงในชีวิต พระองค์ตรัสกับทุกคนทุกศาสนา พูดแต่พระองค์ไม่ได้บังคับ ว่าคนนี้ต้องเชื่อพระเยซูนะ แต่พระองค์ให้ถ้อยคำนั้นว่าถ้าเชื่อพระเยซูคริสต์พระองค์เป็นทางแห่งความรอด ทางแห่งความปิติยินดี ทางที่จะทำให้ชีวิตนั้นหลุดพ้นจากกรรมชั่ว บาปกรรมเวรทุกชนิด หลุดพ้นจากคำสาปแช่ง และเมื่อสิ้นชีพไปแล้ว จะมีโอกาสไปอยู่กับพระเจ้า นั่นคือสิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ได้บังคับใครให้มารู้จักหรือเป็นลูกของพระองค์ แต่พระองค์ให้แนวความคิดและให้การตัดสินใจให้อิสรภาพในการตัดสินใจ คุณผู้ชมคะ แต่ถ้าผู้ใดที่วางใจในพระเจ้า ในพระวจนะของพระเจ้าได้บอกกับเรา คนที่วางใจในพระเจ้าย่อมได้รับพระพร คือคนที่ความวางใจของเขาอยู่ในพระเจ้า ดังนั้นพระคัมภีร์ที่บอกว่า เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจ ดังนั้นเพื่อใครล่ะที่จะวางใจในพระองค์ ใครที่จะตัดสินใจเข้ามาเป็นลูกของพระเยซูคริสต์ก็จะได้รับชีวิตนิรันดร์และไม่ต้องพินาศ เพราะในพระวจนะของพระองค์ก็ยังบอกกับเราอีกนะคะว่าในพระเจ้านั้นพระองค์ทรงรู้จักแผนการ ในแผนการของพระเจ้าในพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าตรัสว่าเรา รู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ มิใช่เพื่อทุกขภาพ เพื่อจะให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้า และเจ้าจะทูลขอต่อเรา และมาอธิษฐานต่อเรา และเราจะฟังเจ้า เจ้าจะแสวงหาเราและพบเราเมื่อเจ้าแสวงหาเราด้วยสิ้นสุดใจของเจ้า คุณผู้ชมคะ คนที่รู้และวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าในพระเยซูคริสต์ ก็จะได้รับการเป็นบุตรของพระองค์ เป็นผู้เชื่อและเป็นผู้ที่มีสิทธิอำนาจพิเศษ เป็นคนพิเศษ เป็นคนมีคุณค่า แต่สำหรับผู้ที่กำลังสนใจ กำลังจะตัดสินใจรับเชื่อในพระองค์ก็ยังไม่สายนะคะ เมื่อยังมีชีวิตอยู่ยังไม่สายที่จะมีโอกาสเรียนรู้เรื่องราวความจริงของพระเยซูคริสต์ แต่เมื่อสายคือเมื่อชีวิตนี้ออกจากร่าง เมื่อวิญญาณออกจากร่าง เมื่อชีวิตออกจากโลกนี้ไปแล้ว วิญญาณออกจากร่างนั้นสายแล้วนะคะ แต่ก่อนที่วิญญาณยังอยู่ในร่างกายอยู่ในชีวิตของเราตรงนี้ อยู่ในเนื้อหนังของเราตรงนี้ ก็ยังไม่สาย ท้าชวนคุณผู้ชม เพราะในพระเจ้าบอกว่า พระเจ้าทรงรู้แผนงาน พระองค์ทรงเตรียมการงาน พระองค์ทรงรู้อนาคต พระเจ้าทรงนับผมของเรา พระองค์ทรงรู้เส้นผมของเรามีกี่เส้น พระองค์ทรงรู้ว่าเราเป็นอย่างไร อดีตปัจจุบันอนาคตเราจะเป็นอย่างไร พระองค์ทรงทราบหมดแล้ว แผนงานที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมให้กับเรา เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ เพื่อประโยชน์ของเรา ไม่ใช่เพื่อความทุกข์ยาก ความลำบาก ความยากจนที่จะทำให้เรานั้นห่างจากพระเจ้า ไม่ใช่ แต่สำหรับเราที่จะมีแผนงานรู้จักน้ำพระทัยของพระองค์ อันนั้นเป็นเรื่องที่เราต้องแสวงหา และพระคัมภีร์บอกว่าให้เราแสวงหา จนกว่าเราจะแสวงหาและพบพระเจ้า แสวงหาอย่างสิ้นสุดใจ เราจึงจะพบพระเจ้าได้ คุณผู้ชมคะ ไม่ใช่คริสตชนหรือคริสเตียนจะรู้จักพระเจ้า ไม่ใช่ทุกคนที่มาเป็นลูกของพระเจ้าจะรู้จักพระเจ้า แต่สำหรับพระเจ้ารู้จักลูกของพระองค์ทุกคน คนที่เป็นคริสตชนหรือคริสเตียนที่ยังแสวงหาแผนงานของพระเจ้า ต้องรู้ว่าแผนงานที่พระเจ้ามีสำหรับชีวิตของเรา เราคือใคร เราต้องรู้ว่าเราคือใคร พระเจ้ามีแผนงานอะไรกับเรา และเมื่อพระองค์มีแผนงานอะไรกับเรา เราต้องทำแผนงานนั้น แผนงานที่พระเจ้าเตรียมให้กับมนุษย์แต่ละคนไม่เหมือนกัน เรามีสำหรับชีวิตของเรา เราคือใคร เราต้องรู้ว่าเราคือใคร พระเจ้ามีแผนงานอะไรกับเรา และเมื่อพระองค์มีแผนงานอะไรกับเรา เราต้องทำแผนงานนั้น แผนงานที่พระเจ้าเตรียมให้กับมนุษย์แต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ละคนมีแผนงานของพระเจ้าในโลกนี้ที่ต่างกัน แต่แผนงานนั้นเพื่อสวัสดิภาพ บางทีการดำเนินชีวิตที่จะเป็นลูกของพระเจ้า บางท่านเจอผีมารซาตานวิญญาณชั่วรบกวนตลอดเวลา บางท่านเจอแต่ความทุกข์ยากลำบาก บางท่านมีแต่ปัญหาอุปสรรค แต่บางท่านทำไมเมื่อเชื่อพระเจ้าชีวิตถึงดีและปลดปล่อย เพราะว่าใครเล่าจะแสวงหาพระเจ้า และรู้จักแผนการของพระเจ้าไวกว่ากัน ถ้าเรารู้จักแผนงานพระเจ้าไวกว่ากัน ไวในการที่จะทำตามพระทัยของพระองค์ ไวที่จะตอบสนองแผนงานของพระองค์ที่มีต่อชีวิตของเรา เราก็จะรู้จักน้ำพระทัยของพระองค์ และเราจะก้าวไปสู่กระบวนการสร้างที่เราจะมีโอกาสผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาเหล่านั้น และเราจะก้าวไปสู่พระพร เพราะพระวจนะของพระองค์บอกว่าคนที่วางใจในพระเจ้าจะรับพระพร แม้ว่าพระพรจะเกิดจากการทุกข์ยากลำบาก เกิดจากการทดสอบทดลองต่างๆ แต่พระพรเหล่านั้นมาถึงผู้ที่อยู่ในพระองค์และวางใจในพระองค์ คุณผู้ชมรับการอวยพรจากพระเจ้าเมื่อคุณผู้ชมผ่านการทดสอบไหมคะ ตอนนี้คุณผู้ชมอยู่ในกระบวนการสร้างแบบไหน วิถีชีวิตของเราเป็นแบบไหน อย่าลืมนะคะ พระเจ้ารักทุกคน ทุกศาสนา ทุกดวงวิญญาณ ในพระวจนะของพระองค์ พระองค์รักทุกดวงวิญญาณรู้กันต่อไป แต่เมื่อเรายังไม่ตาย เมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะแสวงหาพระองค์ เพราะแผนการของพระองค์ที่มีในชีวิตของเรา ไม่ใช่ทุกขภาพ แต่เป็นสวัสดิภาพ เป็นพระพร เป็นพระคุณ และเป็นสิ่งดีที่มีสำหรับผู้ที่เชื่อในพระองค์ วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรคุณผู้ชม ให้คุณผู้ชมทุกท่านผ่านพ้นจากวิกฤตต่างๆ และเรียนรู้การวางใจ เรียนรู้น้ำพระทัยของพระเจ้าที่มีต่อคุณผู้ชม ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ชม ให้คุณผู้ชมได้รับพระพรอย่างมากมายในแผ่นดินคนเป็นค่ะ ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ สวัสดีค่ะ